สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้มีเรื่องราวทางการทูตที่น่าสนใจเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นภาพของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสปปลาวนะคะกำลังประดับเหรียญกามิตรภาพให้กับเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสปปลาว ซึ่งกำลังจะสิ้นสุดวาระพอดีเลย วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ ไม่ใช่แค่รายงานข่าวทั่วไปนะคะ แต่จะพยายามทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้บอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ลาวรัสเซีย มันมีความสำคัญยังไงทำไมต้องมีการมอบเหรียญในลักษณะนี้ คือเราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลที่เราได้รับมานะคะคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในใจเลยก็คือ เบื้องลึกเบื้องหลังของการมอบเหรียญครั้งนี้คืออะไรคะมันมีความหมายมากกว่าแค่พิธีการอำลาธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า ลองมาแกะรอยกันดูค่ะ
ครับผม คือเหตุการณ์นี้ถ้ามองผิวเผินอาจจะเหมือนพิธีการทูตทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย มันสะท้อนอะไรหลายอย่างจริง ๆ ครับ ทั้งความสัมพันธ์ที่มีมายาวนาน ประวัติศาสตร์ร่วมกัน และที่สำคัญก็คือความร่วมมือที่ไม่ได้มีแค่ด้านเดียว แต่มันแบบว่ามันแผ่ขยายไปหลายมิติมากระหว่างสปปลาวกับสหพันธรัฐรัสเซียครับ
น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยดีไหมคะ ว่าภาพเหตุการณ์จริง ๆ มันเป็นยังไง ใครเกี่ยวข้องบ้าง เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่คะ
ได้เลยครับ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2025 ที่ผ่านมานี้เองครับ สถานที่ก็คือกระทรวงการต่างประเทศสปปลาวที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับ
แล้วบุคคลสำคัญในภาพก็คือท่านทองสมัติพรหมวิหาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสปปลาวใช่ไหมคะ ซึ่งท่านกำลังให้การต้อนรับ แล้วก็จัดพิธีมอบเหรียญให้กับท่านวลาดิเมียร์กาลินิน เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสปปลาว ที่เดินทางมาเข้าเยี่ยมอำลาเพราะว่าครบวาระพอดี สิ่งที่สะดุดตาก็คือท่านรัฐมนตรีเป็นผู้ประดับเหรียญให้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดนี้มีความหมายนะครับ การที่รัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่งเป็นตำแหน่งระดับสูงในคณะรัฐบาลเนี่ยลงมาเป็นผู้มอบเหรียญแล้วก็จัดพิธีให้ด้วยตัวเอง ถือเป็นการให้เกียรติอย่างสูงมากครับ มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าทางสปปลาว ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้ในระดับนโยบายเลย แล้วก็ยังเป็นการแสดงความชื่นชมต่อบทบาท แล้วก็ผลงานของท่านทูตกาลินิน เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่พิธีการตามตำแหน่งเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพแล้วว่าเป็นการให้เกียรติอย่างสูงมากๆ แล้วในเนื้อหาของการพูดคุยหรือเหตุผลที่ทางสปปลาวกล่าวถึงในการมอบเหรียญครั้งนี้ล่ะคะ มีอะไรที่บ่งบอกถึงความสำคัญเป็นพิเศษอีกบ้างไหมคะ
มีการกล่าวถึงเหตุผลชัดเจนเลยครับ ท่านรัฐมนตรีทองสมัติพรหมวิหารเนี่ยได้ชื่นชมท่านทูตกาลินินอย่างมากเลย ประเด็นหลักๆก็คือการปฏิบัติหน้าที่ในสปปลาวมายาวนานถึง 6 ปี ซึ่งท่านรัฐมนตรีระบุว่าเป็นไปด้วยความสำเร็จอย่างสง่างาม แล้วก็มีผลงานที่เป็นรูปธรรมสูงมากครับ
6 ปี โห นี่ถือว่านานมากเลยนะคะสำหรับการเป็นทูตในประเทศเดียว ปกติแล้ว วาระการดำรงตำแหน่งทูตนี่มักจะสั้นกว่านี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โดยทั่วไปแล้ววาระอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ปีนะครับ การอยู่ถึง 6 ปีนี้ถือว่าค่อนข้างนาน มันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือความต่อเนื่องในการทำงาน แสดงว่านโยบายความร่วมมือต่างๆ ที่ริเริ่มไว้ ก็มีโอกาสได้สานต่อจนเห็นผล อย่างที่ 2 มันสะท้อนถึงความไว้วางใจในระดับสูงด้วย ทั้งจากประเทศต้นสังกัดคือรัสเซียที่ให้ท่านทูตอยู่ยาว แล้วก็จากประเทศผู้รับคือสปปลาว ที่มีความสัมพันธ์ที่ดี ราบรื่นกับท่านทูตจนสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ครบวาระยาวนานขนาดนี้ครับ
อืม นั่นก็หมายความว่าการมอบเหรียญครั้งนี้ไม่ใช่แค่การขอบคุณตามมารยาทแต่การยอมรับผลงานที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตลอด 6 ปีนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการจารึกคุณงามความดีอย่างที่เขาใช้คำในเอกสารเลยนะครับ คือเป็นการยอมรับผลงานที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้ที่ท่านทูตกาลินินได้สร้างไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ
โอเคค่ะ พอพูดถึงผลงานที่เป็นรูปธรรมกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์แล้วเนี่ย เราลองมาเจาะลึกตรงนี้กันหน่อยดีไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน
มีหลายด้านที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวถึงเลยครับ ที่สำคัญมากๆอย่างแรกเลยก็คือ การประสานงาน และก็อำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนการเยือนของคณะผู้แทนระดับสูงของทั้งสองประเทศ
การเยือนระดับสูง อันนี้สำคัญยังไงนะคะ ดูเหมือนเป็นเรื่องพิธีการ แต่จริง ๆ แล้วมันส่งผลอะไรบ้างคะ
สำคัญมากครับ เพราะว่าการเยือนระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นระดับประมุขของรัฐ หัวหน้ารัฐบาล หรือรัฐมนตรีเนี่ยมักจะเป็นกลไกหลักเลยนะครับ ในการขับเคลื่อนนโยบายกำหนดทิศทางความร่วมมือ แล้วก็ตัดสินใจในประเด็นสำคัญสำคัญ การที่ท่านทูตสามารถอำนวยความสะดวกให้มีการเยือนเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างราบรื่น มันก็หมายถึงการเปิดประตูให้เกิดความตกลง ความร่วมมือใหม่ๆ ตามมาได้อีกมากเลยครับ มันเป็นการสร้างโมเมนตัมทางการเมืองในระดับสูงสุดนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้ความร่วมมือมันเดินหน้าไปได้ แล้วนอกจากเรื่องการเยือนระดับสูงแล้ว มีด้านอื่น ๆ อีกไหมคะที่ท่านทูตมีบทบาทสำคัญ
มีการกล่าวถึงความร่วมมือที่หลากหลายมากครับ ครอบคลุมตั้งแต่ด้านการเมือง ความมั่นคง ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์อยู่แล้ว ไปจนถึงด้านที่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็การพัฒนาโดยตรงเลย เช่นการศึกษา สาธารณสุข เศรษฐกิจ แล้วก็การพัฒนาบุคลากรครับ
โห กว้างขวางมากเลยนะคะ แสดงว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่มิติทางการเมืองอย่างเดียว แต่ลงลึกไปถึงระดับสังคมและเศรษฐกิจด้วย
ใช่ครับ และที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือ มีการกล่าวถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเก็บกู้ระเบิดที่ยังไม่แตกหรือ UXO ในสปปลาวนะครับ รวมถึงการสนับสนุนด้านวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย
ประเด็น UXO นี่สำคัญมากสำหรับสปปลาวจริง ๆ นะคะ เพราะเป็นมรดกตกค้างจากสงครามที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประชาชน แล้วก็การพัฒนาประเทศมานานมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ และการที่รัสเซียเข้ามาให้ความช่วยเหลือในด้านนี้อย่างต่อเนื่อง โดยมีท่านทูตกาลินินเป็นผู้ประสานงาน เป็นผู้ผลักดันเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การให้เงินช่วยเหลือทั่วไป แต่มันคือการช่วยเหลือในเรื่องที่เป็นความเจ็บปวด แล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญของประเทศลาวโดยตรงเลย การเก็บกู้ UXO เนี่ยมันช่วยให้ประชาชนกลับไปใช้ที่ดินทำกินได้อย่างปลอดภัย ช่วยให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทำได้สะดวกขึ้น มันเป็นการช่วยเหลือที่แบบว่าจับต้องได้จริง ๆ แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการเร่งด่วนของสปปลาวอย่างแท้จริงเลยครับ ในมุมมองทางการทูตนะครับ นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่แข็งแกร่งแล้วก็จริงใจมากๆ มันสร้างความรู้สึกขอบคุณ ความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่าความช่วยเหลือด้านอื่น ๆ หลายอย่างเลยครับ
ฟังดูแล้วการช่วยเหลือด้าน UXO นี่เป็นมากกว่าแค่โครงการนะคะ แต่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมความรู้สึกของคนทั้งสองประเทศเลย แล้วเรื่องการพัฒนาบุคลากรกับการศึกษาล่ะคะ มีความสำคัญอย่างไรในภาพรวมคะ
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ แต่มันจะมองในระยะยาวมากกว่า การให้ทุนการศึกษา การฝึกอบรม การแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เนี่ย ถือเป็นการลงทุนในอนาคตของความสัมพันธ์เลยนะครับ เป็นการสร้างคนรุ่นใหม่ของทั้งสองประเทศ ให้มีความรู้ ความเข้าใจ แล้วก็มีเครือข่ายที่จะทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคต มันเป็นการสร้างรากฐานที่ยั่งยืนให้กับความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่ความร่วมมือเฉพาะหน้า แต่เป็นการวางแผนสำหรับอีก 10-20 ปีข้างหน้าเลยครับ
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าผลงานที่ท่านทูตมีส่วนร่วมนั้นมันครอบคลุมแล้วก็ลึกซึ้งจริง ๆ ทั้งระดับนโยบาย การแก้ปัญหาเร่งด่วน แล้วก็การลงทุนเพื่ออนาคต ทีนี้นอกเหนือจากความสัมพันธ์แบบ2ต่อ2หรือทวิภาคีแล้วเนี่ยในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงความร่วมมือในเวทีระหว่างประเทศ หรือพหุภาคีบ้างไหมคะ
มีการกล่าวถึงครับ ท่านรัฐมนตรีทองสมัติพรหมวิหาร ได้พูดถึงการที่ทั้งสองประเทศ มีการประสานงานและก็สนับสนุนซึ่งกันและกันในเวทีระดับภูมิภาค และก็ระดับสากลด้วยครับ
มีการยกตัวอย่างที่ชัดเจนไหมคะ เช่นในกรอบไหนเป็นพิเศษ
มีการเน้นย้ำเป็นพิเศษถึงบทบาทความร่วมมือในช่วงที่สปปลาวเป็นประธานอาเซียนครับ ซึ่งตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความร่วมมือในกรอบอาเซียนรัสเซียอย่างชัดเจนเลยครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าความสัมพันธ์ที่ดีในระดับทวิภาคีเนี่ย มันส่งผลเชื่อมโยงไปถึงบทบาทในเวทีที่ใหญ่ขึ้นอย่างอาเซียนด้วยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ลาวรัสเซียไม่ได้ดำเนินไปอย่างโดดเดี่ยว แต่มีการเชื่อมโยงกับพลวัตในระดับภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ การที่ลาวและรัสเซียประสานงานสนับสนุนกันในเวทีพหุภาคี อย่างเช่นอาเซียน หรือสหประชาชาติเนี่ย มันบอกเราว่าทั้งสองประเทศมองเห็นผลประโยชน์ร่วมกันในการทำงานผ่านกลไกเหล่านี้
และสปปลาวในฐานะสมาชิกอาเซียน ก็มีบทบาทสำคัญในการเป็นสะพานเชื่อม ให้รัสเซียเข้ามามีส่วนร่วมกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ลาวทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียน บทบาทนี้ก็จะยิ่งเด่นชัดขึ้นไปอีกครับ
การเป็นสะพานเชื่อมนี่ดูเหมือนจะเป็นคำสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าท่านทูตกาลินินเองก็ใช้คำนี้เหมือนกัน ตอนที่ท่านกล่าวตอบรับใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวชื่นชม แล้วก็มอบเหรียญแล้วเนี่ย ท่านทูตกาลินินก็ได้กล่าวขอบคุณอย่างจริงใจเลยครับ ต่อรัฐบาลสปปลาว ประชาชนลาว แล้วก็โดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ ที่ได้ให้ความร่วมมือ อำนวยความสะดวก แล้วก็สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ตลอดระยะเวลา 6 ปีจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
และที่น่าสนใจมากๆก็คือคำมั่นสัญญาของท่านทูต
ถูกต้องครับ ท่านทูตกาลินินยืนยันว่าถึงแม้ท่านจะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ทางการทูตในสปปลาวไปแล้วเนี่ย ท่านก็จะยังคงเป็นสะพานเชื่อม bridge ต่อไป เพื่อช่วยกระชับแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพ ความร่วมมือที่ดีระหว่างสองประเทศให้ดำเนินต่อไปในอนาคตครับ
คำว่าสะพานเชื่อมนี่มีความหมายลึกซึ้งนะคะ มันหมายความว่ายังไงคะในบริบทนี้
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากนะครับ การประกาศตัวว่าจะเป็นสะพานเชื่อมต่อไป ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันส่วนตัวหรือ personal commitment ที่ท่านทูตมีต่อสปปลาว แล้วก็ต่อความสัมพันธ์นี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่ แต่เป็นความตั้งใจจริงจากใจที่จะใช้ประสบการณ์ เครือข่าย หรืออิทธิพลส่วนตัวที่มีอยู่ เพื่อสนับสนุนความสัมพันธ์นี้ให้ดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม นี่ทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายทางการทูตตามปกติ แล้วก็น่าจะสร้างความประทับใจให้กับฝ่ายลาวอย่างมากเลยครับ
จริงด้วยค่ะ มันแสดงถึงความรู้สึกผูกพันที่มากกว่าแค่เรื่องงาน เหมือนกับว่าท่านทูตเองก็เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์นี้จริง ๆ แล้วทางสปปลาวล่ะคะ มองเรื่องนี้หรือมีความคาดหวังต่ออนาคตของความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้างคะ
ทางสปปลาวก็แสดงความคาดหวังที่ชัดเจนเช่นกันครับ ท่านรัฐมนตรีทองสมัติพรหมวิหาร ได้แสดงความปรารถนาแล้วก็อวยพรให้ท่านทูตกลินิน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานใหม่ และที่สำคัญคือท่านได้แสดงความหวังว่า ท่านทูตจะยังคงสานต่อในการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ให้แตกดอกออกผลยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
คำว่าแตกดอกออกผลยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่ก็น่าสนใจนะคะ มันบอกอะไรเราคะ
มันบอกว่าสปปลาวไม่ได้มองแค่การรักษาสถานะความสัมพันธ์เดิมที่มีอยู่ หรือ status quo นะครับ แต่มีความคาดหวังอย่างสูงที่จะเห็นความสัมพันธ์นี้ เติบโตแล้วก็พัฒนาต่อไปในอนาคต คำว่าแตกดอกออกผลมันคือภาพของการเจริญงอกเงย การมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็มากขึ้น ควบคู่ไปกับคำว่าแน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้น ที่ใช้ในการสรุปเหตุผลการมอบเหรียญ ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนว่าลาวมองรัสเซียเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญนะครับ แล้วก็ต้องการยกระดับความร่วมมือให้สูงขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ประคองความสัมพันธ์เดิมไว้
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็วนกลับมาตอกย้ำเหตุผลของการมอบเหรียญกามิตรภาพในครั้งนี้ว่า เป็นการยกย่องชมเชย แล้วก็จารึกคุณงามความดี ที่ท่านทูตได้อุทิศทั้งกำลังกาย สติปัญญา ในการทำให้ความสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างลาวรัสเซีย มันขยายตัวแล้วก็แน่นแฟ้นขึ้นจริง ๆ ตลอด 6 ปีที่ผ่านมานะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการสรุปภาพรวมที่ชัดเจน ทั้งการยอมรับผลงานในอดีต แล้วก็การแสดงความคาดหวังสำหรับอนาคตของความสัมพันธ์ ผ่านพิธีการมอบเหรียญครั้งนี้เลยครับ
ค่ะ ดิฉันว่าเราได้เจาะลึกรายละเอียดกันพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ภาพรวมของเหตุการณ์ ความสำคัญของการที่รัฐมนตรีมอบเหรียญเอง เหตุผลเบื้องหลังที่เกี่ยวกับการทำงานยาวนานถึง 6 ปี ผลงานที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่อง UXO ที่มีความหมายลึกซึ้ง ความร่วมมือในเวทีระหว่างประเทศ ไปจนถึงคำมั่นสัญญาของท่านทูต แล้วก็ความคาดหวังของสปปลาว ถ้าจะลองสรุปแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ เหตุการณ์การมอบเหรียญการมิตรภาพครั้งนี้ มันเป็นมากกว่าแค่พิธีการอำลาทูตตามปกตินะคะ แต่มันคือการเฉลิมฉลองแล้วก็ตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ทั้งลึกซึ้ง ยาวนาน แล้วก็ครอบคลุมในหลายมิติมากๆ ระหว่างสปปลาวและรัสเซีย ที่สำคัญคือมันเป็นการยกย่องบทบาท ตัวกลางหรือผู้ขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างท่านทูตกาลินิน ที่มีส่วนอย่างมากในการทำให้ความร่วมมือต่างๆ เกิดขึ้นจริงตลอด 6 ปี ทั้งเรื่องใหญ่ ๆ ระดับนโยบายไปจนถึงเรื่องที่กระทบชีวิตผู้คนอย่างการเก็บกู้ UXO เลยค่ะ
ใช่เลยครับ สิ่งสำคัญที่ได้จากการสำรวจข้อมูลชุดนี้คือการมองเห็นเนื้อแท้ของความร่วมมือ ที่ไม่ใช่แค่ลมปากหรือเอกสารนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ส่งผลกระทบ ตั้งแต่การเมือง ความมั่นคง การศึกษา ไปจนถึงการแก้ปัญหาที่เรื้อรังอย่าง UXO การเห็นภาพความร่วมมือที่หลากหลาย แล้วก็จับต้องได้แบบนี้ มันช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงยังคงดำเนินมาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้รับการให้ความสำคัญจากทั้งสองฝ่าย การลงทุนในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการศึกษา การพัฒนาบุคลากร รวมถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ตรงจุดเนี่ย มันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่ฉาบฉวยครับ
และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้ ก็เช่นเคยค่ะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อเองนะคะ จากที่เราเห็นพื้นฐานความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็หลากหลายมิติแบบนี้แล้วเนี่ย เมื่อมองไปข้างหน้า อะไรคือโอกาสหรือความท้าทายที่น่าจับตามองเป็นพิเศษในการร่วมมือระหว่างลาวและรัสเซียในยุคต่อไปคะ ความสัมพันธ์ทวิภาคีที่ดูเหมือนจะแน่นแฟ้นนี้ จะต้องปรับตัวหรือจะมีบทบาทเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรท่ามกลางบริบทของภูมิภาค และโลกที่กำลังผันผวน แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในมิติภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจและสังคม ลองเก็บคำถามนี้ไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ